แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว NU นะครับ ตัว NU นะครับ ตลาดนะครับทำเป็นกรอบ sideway นะครับ เราจะเล่นเทคนิคของตัว sideway ก็คือเล่น buy low sell high นะครับ ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high <coughs> ด้านบนของสกุลเงิน NU นะครับ ซึ่งจะเป็นแนวต้านราคาที่ 0.6263 กับ 0.6273 นะครับ รอสัญญาณขึ้นมาทดสอบนะครับ ที่โซนแนวต้าน swing high แล้วรอสัญญาณนะครับตัวของ PA sell ที่ time frame 1เมื่อ time frame 1นะครับมีสัญญาณแท่งเทียน PA sell นะครับ เราจะ sell กลับลงมาแล้วมาเก็บ TP นะครับที่ราคา 0.61706 นะครับ ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งที่โซนแนวต้าน swing high นะครับ sell limit ที่โซนแนวต้าน swing high 0.62738 นะครับ Stop loss เราก็อยู่ที่ราคา 0.62855 ชุดนี้เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว NU นะครับ